อาจจะละเลยหลงลืมเรื่องของแฟนไปนะครับ อาจจะไม่ได้สนใจ ไม่ได้แปลว่าเขาไม่มีนะ แต่แปลว่าเขาไม่ได้สนใจหรือว่าไม่ได้ใส่ใจเท่าที่ควร ต่อมาไพ่หมายเลขเจ็ดครับ The Chriot The Chriot เนี่ยมีลักษณะของการเป็นนักรบเนาะ เป็นนักรบที่ดูเขาอยู่บนรถนะ ถ้าต้องดูให้ดีนะ เป็นลักษณะของรถศึกที่มี บริวารเป็นตัวของสฟิงซ์ แล้วก็พร้อมสำหรับการออกรถนะครับ อันนี้เป็นภาพฉายจากข้างหน้านะ ทำให้เห็นเป็นนี่เป็นล้อนะ แล้วก็มี ตัวสฟิงซ์ซ้ายขวาเป็นตัวผู้ตัวเมีย แล้วก็ ตัวของเขากำลังมุ่งหน้าออกจากเมืองไปสู่สนามรบ ในรถเนี่ยก็จะมีผ้าม่าน มีมงกุฎ มี อันนี้เป็น เป็น มงกุฎที่เป็น ช่อมะกอกเนาะ แล้วก็ตัวของเขาสวมชุดนักรบ มียศถาบรรดาศักดิ์ มีคทาในการสั่งการ ตัวหน้ารถเนี่ยก็จะมีปีก แปลถึงการเดินทางไกล มีลูกข่างนะครับ ลูกข่างเนี่ยปกติมันจะต้อง balance เนาะ อันเนี้ยตัวของเขาอะจะค่อนข้างโฟกัสในเรื่องของงาน ความรับผิดชอบหน้าที่ที่ตัวเองได้รับมอบหมายมาก ก็อาจจะ หลงลืมการใส่ใจเรื่องของครอบครัวหรือคนรอบข้าง เป็นคนมุทะลุดุดัน มีคนที่อยู่ภายใต้การปกครอง พร้อมรับอำนาจ พร้อมรับคำสั่งของตัวเองอยู่เสมอ มีการปกครองคนหลายๆรูปแบบนะครับ ทั้งตัวดำตัวขาวเห็นไหมอ่ะคราวนี้เนี่ยเรื่องของการงานเอ่อของเขาเนี่ยเขาจะเป็นคนที่รับผิดชอบในเรื่องของการงานมาก มีเกณฑ์ของการที่จะต้องเดินทาง เป็นคนที่ขยันในการทำงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งแนวแบบพวกทหาร พวกตำรวจ พวกช่าง หรือว่าแนวงานแบบผู้ชายผู้ชายอะไรประมาณนั้นเนาะ แบบช่างแบบวิศวะอะไรที่จะต้องแบบออกไปลุย ออกไปเจอแดด เจอฝน เจอลม ต้องเดินทางไกล แล้วก็ เป็นคนที่ถ้าได้รับคำสั่งให้ทำอะไรเนี่ย ทำเต็มที่เลย ทำได้สำเร็จด้วย แต่สิ่งที่บกพร่องของเขาคือเขาไม่ค่อยสนใจในเรื่องของจิตใจของคน แล้วก็ อาจจะละเลยหลงลืมเรื่องของแฟนไปนะครับ อาจจะไม่ได้สนใจ ไม่ได้แปลว่าเขาไม่มีนะ แต่แปลว่าเขาไม่ได้สนใจหรือว่าไม่ได้ใส่ใจเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นเนี่ย จะต้องแบ่งเวลากับเรื่องพวกนี้ด้วย ในเรื่องการงานไม่ต้องกังวลเลย คนนี้สามารถที่จะรับผิดชอบงานของตัวเองได้ดี แล้วก็ทำได้ประสบความสำเร็จด้วย เรื่องของการเงินเขาจะมีเงินมาอยู่เรื่อยๆนะครับ เขาจะ หลังจากที่ทำงานประสบความสำเร็จเนี่ย เขาจะได้เงินตามความสามารถที่เขามีแล้วก็มีการเติบโตขึ้นตามความเหมาะสมเลยเรื่องของความรักอย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องที่สิ่งที่เขาบกพร่องก็พยายามที่จะ balance นะถ้ามีเนี่ยก็คือแนะนำว่าเขาควรจะต้อง balance เรื่องของความรักของตัวเองมากขึ้นพอสมควรคราวนี้เรื่องของสุขภาพครับจะต้องมีการ ระมัดระวังหรือมีการพักผ่อนของตัวเองบ้างเพราะว่าเป็นคนที่รับผิดชอบมาก งานไม่เสร็จก็จะไม่พักทำให้ ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามันสะสมอยู่ในตัวเองมากพอสมควรเลยอันนี้เนี่ยก็จะต้องระมัดระวังในระยะยาวอาจจะเกิดผลเสียกับตัวเองได้ครับ